สวัสดีครับป๋าครับผม
Good evening.
ป๋ามาหยังครับผมครับ
Just only come to looking about for this in my bottle, empty bottle.
แปลฟังเลยครับ
คุณถามผมว่ามาทำไม
ครับผม
ผมบอกกับผมว่าดูไอ้ขยะอันเนี้ย ขวดเนี่ย
อ๋อครับผม
อือฮึ
ป๋ากินข้าวไปครับ
This the dinner I not yet to eat, just only 8 o'clock.
อ๋อครับผม ไอ้ป๋าได้หยังกินครับ
I not yet to know about this one. We just only for looking first. ยังไม่รู้เหมือนกันครับ นอกจากว่าจะให้มันเห็นมันซะก่อนว่าจะกินอะไรดี
อ๋อครับผม เดี๋ยวผมถามนะ ไอ้ครัวกับไก่นี่มันเป็นยังไงครับ
อันใดก็
ครัวกับไก่
Kitchen, chicken. Word of the kitchen นี่แปลว่า ครัว
เช่นกับเข่นเนี่ย
เออเด็ก chicken คุณฟังดีๆ chicken นี่แปลว่าไก่ แต่ kitchen นี่คือครัว
อ๋อ
คุณต้องเข้าใจ
ครับผม
คิดกับชิคไม่เหมือนกัน
ครับ
นี่แหละครับ
ป๋าสวัสดีพี่น้องในช่องผมเนี่ยครับ
Oh, good evenings. Need this now, like now, just only for 6 o'clock or 5 o'clock. I don't know exactly, but I must be understand about for the we can say good evenings because it's now it's very dark already. เวลานี้มันเป็นเวลาจะค่ำแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องบอกว่า สวัสดีตอนค่ำครับ
อืมครับผม เอาป๋าบัดที่นี่ <coughs> บอกพี่น้องผมได้ว่าเราเจอกันไหมครับ
We can see get together in soon. It's not so far away. เราค่อยเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกไม่นานนะครับ
Bye.
ในไม่ช้านี้
อ๋อครับผม เอาขอบคุณหลาย ๆ ครับ เดี๋ยวมือรุ่น ผมสิถามภาษาป๋าพอได้ฟัง เปิดฟัง
Okay, thank you so much also together. We seeing you together later. We can see you.
ครับผม
Thank you.
แล้วบอกพี่น้องผมได้ว่า แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
Okay, we want to see you again in the next trips. Okay, we can see, we can talk together or something would you like to. อะไรก็ได้ครับที่คุณอยากจะถามอยากจะรู้จากผม คุณถามมาได้เลยนะครับ แล้วผมจะบอกคุณ ในคลิปหน้า
อ๋อ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
Oh, thank you so much.